รำถวายปู่แล้วเนาะค่ะบัดนี้ก็สิเอาปัจจุปัจจัยขึ้นถวายเนาะค่ะรอบสุดท้ายเก็บตก
ครับผม
<laughs> ค่ะสำหรับเพิ่นบ่ทันเอารายชื่อรายเสียงขึ้นให้เนาะมื้อวานนี้ค่ะ
ครับ
มันยากหลายอย่างเนาะค่ะมื้อวานนี้ก็เทิงรำถวายเทิงถวายต้นผ้าป่านะคะถวายต้นผ้าป่า
ครับพอดี เอฟซีมาหลายครับ
ค่ะมื้อวาน เอฟ ซี ก็มาหลายแม่ครูก็บ่ไหวเทิงปวดแขว
ครับผม แม่ครูก็บ่ค่อยสบาย
<laughs> เทิงปวดเออปวดแขวก็ปวดเทิงสิได้ไปหาหมอก็เลยบ่ได้ไปเลยมาหาแต่หมอปู่ตานี่
<laughs>
คันบ่ให้เซาปวดบ่เว้าบ่ได้เด้ก็เลยว่าเว้าได้คือเก่าล่ะเราว่าเรายามเราเว้าเราบ่ปวดเนาะ <laughs> ค่ะก็มี เอฟ ซี นะคะเพิ่นร่วมบุญมานสทองใบกล้าหาญนะคะถวายปู่ตาห้าร้อยแม่ครูหนึ่งร้อยยิ้มหนึ่งร้อยนะคะหายิ้มหนึ่งร้อยค่ะนี่ค่ะอ่าอันนี้ก็นางวัฒนาจิตตชัยถวายปู่
ขอบพระคุณครับ
สองพัน บาทขอขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อคุณวัฒนานะคะแล้วก็มีนางบัวพากระแสจันทร์นสกองแก้วกระแสจันทร์นะคะ
ครับ ฝากเพื่อท่าน
ฝากร่วมบุญมาสร้างเจดีย์สองร้อยบาทพร้อมกับโปรยทานนะคะได้รับไปเลยค่ะเด้อค่ะสาธุค่ะ
ครับสาธุสาธุครับผม
บ่ยิ้มค่ะ เจ้าออกยังดีบ่ให้ปฏิบัติเลยอ่ะ
ค่ะก็มี
ร้อยหนึ่ง
หลายผู้หลายคนเนาะค่ะที่ร่วมบุญมาทั้งพร้อมกับพวงมาลัยเดี๋ยวแม่ครัวขึ้นให้นะคะอันนี้มีหยังบ่มีตีมีหยังบ่จ้ะหรือบ่มีเนาะ
ติบติบ บ่จ้ะ ค่ะ
ค่ะเดี๋ยวรอฟังเสียงปู่เนาะค่ะเนาะว่าปู่เพิ่นสิว่าจังไดค่ะพินิจพิจารณาแม่ครูก็ให้ได้เป็นแค่แนวทางนะคะให้พินิจพิจารณาเบิ่งว่าเออตัวเลขตัวเบอร์สำหรับมื้อนี้นะคะมื้อสุดท้ายแล้วเฮามักเฮาก็จังทุ่มนะคะคันนั้นก็เอาตามดวงนั่นแหละค่ะอยู่กับดวงเฮานะคะอยู่การอยู่ที่การสะสมสร้างบุญคือแม่ครูนี่แหละค่ะพาเฮ็ดไปเรื่อยๆเนาะค่ะตามตัวเลขตัวเบอร์ปู่เข้าค่ะเบิ่งในคลิปเนาะค่ะมันจังสิรายละเอียดค่ะคันเฮาถามกันบางเทื่อบางทีเฮาบ่มักตัวนั้นจังซี่นะปู่เว้าอยู่เฮาบ่มักจังซี่เฮาก็ว่าไปเอานำผู้อื่นก็บ่ได้ซะผู้ลางคนก็ได้ความฝันแล้วก็ลืมลงจังซี่นะได้ยินเพิ่นเว้าตัวอื่นก็ไปนำเพิ่น <laughs> ค่ะจังได๋ก็ให้โชคให้หมานให้ร่ำให้รวยสู่ผู้สู่คนเด้อค่ะเด้ออ่าบัดนี้แม่ครูก็สินิมนต์ปู่เนาะค่ะแต่เช้าเลยมื้อนี้
ครับผม
ค่ะ
น้ำสิมาสามโมงพันสามโมง
นั่น
ถึงบ้านเมาท่านไปตรงข้างไกลกัน
อืม
เลือกวิ่งบอกกูบอกน้ำเนาะ
คือเราสิบอกว่า เราสิบอกว่า น้ำเด้อคือน้ำบ่มี น้ำหมดเข้ากับหมด น้ำก็หมดเข้ากับหมด
โอ้ได้ยินแล้วล่ะ
หมดทุกอย่าง เพื่อนกับหมด
<laughs>
อืม
น้ำเลย
พุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สาธุสาธุสาธุนะโมปู่ชีปะขาวปู่ตาปู่พรหมปู่บุญเจ้าที่เจ้าทางเจ้าบ้านเจ้าซอง ทุกพระองค์มื้อนี้ลูกหลานมาขอ วอนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกพระองค์รำบวงสรวงเรียบร้อยมื้อนี้เป็นมื้อสำคัญดีหวยรัฐบาลไทยออกปู่อย่าปิดอย่าบังลูกหลานมาจังเราบ่แม่นได้ว่า สักการะถวายเทพไทยเจ้าค่ะพญานาค อืม
สาธุสาธุ
สาธุเจ้าค่ะ
อืมนิมนต์ปู่ตาปู่ชีปะขาวเนาะลูกเนาะ
ครับปู่
อืมมื้อนี้เป็นวันหวยออก อืมหวยรัฐบาลไทยแม่นบ่ลูกหือ
ครับ
อืม อืม ถามว่าลูกหลานจะมีโชคมีลาภมีโชคมีหมานบ่แม่นบ่ลูก
ครับ
ครับปู่
มีลูก
สา
มีเด้อลูกเด้อ
สาธุ
ธุสาธุ
สาธุ
ด้วย
เจ้าค่ะ
ครับปู่
บุญบารมี องค์แม่ครูเด้อลูกเด้อ
ครับ
ได้พาลูกหลานเฮ็ดลูกหลานสร้าง
สาธุสาธุปู่
อืม ได้หลายอยู่ดอกลูกอืม
สาธุครับปู่
สาธุ
อืม ได้ประมาณ เก้าสิบเจ็ดคนเด้อลูกเด้อ
สา
สาธุครับสาธุครับ
ธุสาธุปู่
เก้าสิบเจ็ดเนาะลูกเนาะ
ครับ
อืม อ่าดีลูกดีดี
ว่า กินบักพร้าวนี่
อืม อืม
บักพร้าว
เออ
สาธุปู่
เออปูชื่อผาขาวอืมมาว่างูหันยืม
ครับปู่
ครับ
เพิ่นบ่เว้าเรื่องคือพอแล้ว
ครับเป็นบุญของลูกของหลานปู่
ครับ
เออ ปูชื่อผาขาวมาชองเบิ่งว่าข้างเปิดกันแล้วลูกหลานค้อมสิตายแล้วว่าข้างอืมบาดนี้นึกว่าปูตายแล้วบาดอืม
ครับ
ปูชื่อผาขาวปกติเพิ่นไก่โดนๆมาเทื่อ
ครับ
อืมเพิ่นว่าคนจะได้หลายรู้ว่าข้าง
สาธุสาธุปู่
จะได้ร่วมเพื่อร่วมทางหลายร่วมอืมก็ได้ประมาณเก้าสิบเจ็ดคนว่าข้างว่าอืมเก้าสิบเจ็ดเนาะลูกเนาะ
ครับปู่
ครับ
อาคือนี่คือจารณาเบิ่งความเบาความกาขององค์ปู่ชีพขาวเลขคือเก้าเก้าแปดหอปู่ชีพขาวเลขคือเก้าเก้าแปดอืมจำไว้เรื่องเด้อ
ครับปู่
เออแต่ว่าหอปู่จากเก้าเก้าเจ็ดอืมเก้าเก้าเจ็ดไว้ยืม
ครับปู่
แต่ปู่ชีพขาวผัดว่าลูกหลานจะได้เก้าสิบเจ็ดคนว่าฉันว่าเนาะ
ครับปู่
เออนิมนต์ปู่คือพระขาวพร้อมกับองค์ปู่ตาปู่ผู้ปู่บุญคุณกับที่เจ้าทางเจ้าบ้านเจ้าของที่ชักคืออยู่บริเวณแห่งนี้นำโชคนำราบนำโชคนำมันมาให้ลูกหลานได้เบิกบุญวันนี้เออปู่ชีพระขาวบอกว่าได้เก้าสิบเจ็ดเนาะอืมได้เก้าสิบเจ็ดชวนปู่ตายังบ่กี่ละจากกับลูกหลานรับขันไปก่อนเนาะเออมือนี่เป็นมือชั้นวันดีวันนี้วันที่หนึ่งมีนาสองห้าหกเจ็ดเป็นเดือนใหม่เนาะเป็นเดือนใหม่เริ่มต้นใหม่คิดใหม่ทำใหม่ใครคิดไม่ดีทำไม่ดีวันนี้คิดใหม่นะลูกนะคนไหนที่ไม่เคยทำบุญเริ่มทำบุญเดี๋ยวลูกเด้อวันนี้ยังไม่สายเนาะตื่นขึ้นมาเห็นหน้าจังหวะยั่งคนเฮ้าน่ะเอาเอื้องจีรังยังยืนกับชีวิตบ่ได้เดี๋ยวลูกเด้อมีแต่ความตายเท่านั้นที่จีรังและก็ยังยืนมีความตายเท่านั้นอืมที่หนีบ่พ้นหนียังก็หนีได้แต่หนีความตายหนีกรรมหนีเวรจากของบ่พ้นแล้วลูกเด้อ
ครับ ครับปู่
แม้แต่เราตายไปตายไปเพื่อร่างกายสังขารจิตวิญญาณเรายังอยู่คือจะไงก็ตายว่าเป็นดวงจิตของเราตายเมื่อเป็นนะเยี่ยม
ครับ
เมื่อว่าเพิ่งจะเอาไปกูดจีเผาใหม่ดวงจิตดวงนั้นก็จะรอรับการลงโทษผู้ใดทำบ่ดีจะตกนรกมกใหม่ผู้ใดทำดีก็รอขึ้นสวรรค์ชั้นฟ้าหรือปรินิพพาน ผู้ละคนปฏิบัติดีปฏิบัติชอบก็ไปถึงเออไปดูหมองดีๆหมองสูงชงผู้ใดปฏิบัติตนบ่ดีตอนเป็นมนุษย์เพิ่นมาให้คนร่างกรรมได้ ตอนเป็นมนุษย์ให้ลูกหลาน มาหูจักอืมแยกแยะคิดชอบชั่วดีความดีความชั่วอย่าหลงระเริงในยศถาบรรดาศักดิ์บางสิ่งบางอย่าง เฮากับคิดบ่ถึงขาดบ่ถึงว่าวันหนึ่งเราจะจนเนาะโยมเนาะ
ครับปู่
บางสิ่งบางอย่างเราก็คิดไม่ถึงว่าวันหนึ่งเราจะรวยจะสินะเพราะว่า ดูกับดวงดูกับการกระทำของลูกหลานเองคนจะดีจะดังและจะรวยได้กระนอน สิ่งนอนทำนอนการกระทำของตัวเอง มันจะจะร่ำจะรวยมันจะจะถูกหวยมือนี่ก็เริ่ม เออคิดดีทำดีบารมีเกิดคิดไม่ดีทำไม่ดีบารมีก็ดับเนาะมือแค่นั้นคนเรารู้อยู่แก่ใจทุกสิ่งทุกอย่างลูกหลานทุกคนพอบ่ได้ว่าให้ผู้ใดผู้หนึ่งแล้วลูกเด้อ
ครับปู่
อยู่ที่การกระทำของแต่ละบุคคล ผู้ใด คิดดีทำดีอืมน้อมจิตน้อมใจ เออเชื่อและศรัทธาเนี่ยถึงคือพอคิดก็จะเรื่องแล้วลูกเด้อ เออมาเปิดข้างๆพอพออย่าพาลูกหลานตกต่ำเลยล่ะยืม
ครับปู่
มือใจลูกหลานเคยอื่นเลยเรามักจะตกลงอืมเนาะ ตกลง อืมอบายก็พุ่งอืมมันเกิดจังซั่น เพราะฉะนั้นอ้าวก็จะไปจะมาก็จะรันว่าจะอืองั้น ก็จะใช้ว่าจะจานเป็นผลงานชิ้นใหม่ <laughs> ปูตาขอบอกไว้ เออ หมอลำคณะนี้ชื่อดังเรื่องเออปูตาถือเรื่องมาเร็วอืมเสียงเคี้ยวเคี้ยวลูกร้านอยากเต้นจังเลยพูดนะอืมอยากเต้นจังเลยหัวในเรื่อง
ครับปู่ ปู่อยากเต้นแม่นบ่ปู่
บ่ว่าจะพออืมลูกร้านก็อยากเต้น
<laughs> อยากเต้นแล้วปู่ว่าอยากเงียบเหงาเด้
สำหรับองค์ปู่ตาก็อยากจะโชว์ชุดใหม่ก็คือไงเรื่อง
สุดปู่คือรอเด้ปู่คืองามแต่ปู่เนี่ย
เอาเด้ อเอาเด้องามบ่เรื่อง
งามครับ
งามครับ
ป้อนได้ชุดโชว์คุณนายเรื่อง
เป็นผ้าไหมของแท้โอ้ยอย่างงามเลยปู่
โอ้ ของปลอมเขาก็ใช้เหรอคือ พอใช้เจ้าของแท้ เออบ่มือของเชื่อมเรื่องแบบหรือของแท้ทั้งนั้นเลยลูกร้านเขาว่าไง
ครับปู่
บ่ดูเรื่อง
ครับ
ผ้าแพร่กับผ้าแพร่ไหมเนี่ย
ครับปู่
งามบ่เรื่องงามบ่
งามครับ
พอใช้แต่รูปบางร่างเที่ยวบ่
ครับ
ก็คือมาคู่เลยอุ้มลูกอันน่ะเรื่อง พอถึงด้วยฉันโอ้
<laughs>
พอว่าคือบัดแล้วก็ถึงมาคู่เนาะ ว่าให้คู่เลยอยู่เนาะมาคู่เออ โอ้ยพอจะบอกขวัญหายว่าให้คนเห็นบอกว่าพ่อเห็นเนาะ พ่อเห็นนะเรื่อง
ครับปู่
แต่ว่าขั้นเป็นพ่อมันรอจะตายเรื่อง รูปรูปรูปรอยมาเรื่อง โอ้นากามนาวายสักการะบูชาคืออย่างนี้พูดจ้ะ
แม่นครับ
ต้องมาคู่ให้อูอันน่ะ พออิสระพออิสระอืมงานบ่เฮ็ดงานกับอิสระอืมก็เพราะว่ากันแต่ว่าจะว่าคือสิได้ นั่นคือเนาะ
ครับปู่
เออคันบ่อยากให้กูนูอันนี้ให้ผู้งามๆโลดให้สุขภาพแข็งแรงโลดจะเว้าหลายว่าซั่นว่าให้กู โอ้พ่อก็อยากให้รถผู้เนาะกับอูนูอันนี้อ้วนเปิดเปิดอาดปากเนาะก็จะคือเบียดกันโลด
งามเหมือนกันละปู่
แต่ว่าเมื่อได้เป็นพอมันรอเนาะเรื่องเนาะ
ครับ
แต่มันรอใช่ไหมไม่คู่เลย
แม่ครูบ่ได้เห็นแต่สวรรค์คือกันละปู่
อู้กับพ่อคนนั้นเลย ขั้นรถทุ่งลงจะหาคิกิโลก็คือใครรู้ดิ
รถเจ็ดสิบบ่พอติปู่
ว่ารถอีกหาคลิปไว้เอิ่ม
คันรถห้าสิบนี่มันเป็นหยังปู่
รถลงหาคลิปหนึ่ง มันก็พอดีมากกูเลย
ลดลง ลดลงห้าสิบมัน
พอดี
เออ
บ่ปู่
มัฟ
แม่คู่กับสิผู้งามขึ้นขันตัวขั้นหาคลิปมันน่ะเกิดคลิปลงแปลของ
เจ็ดสิบลงไปเอาของ
เกิดคลิปลงแปลครับถึงเงินทองมันเข้าหลงดูเกิดคลิปมันน่ะ
ครับ แต่ว่าคันห้าสิบนี่พอดีเลยมันบ่ปู่
ว่าหาคลิปพันไม่คู่เฮ็ดได้ก็ดีแล้วเพราะว่าอืมเฮ็ดได้มันก็มาตรฐานเด้อเนาะผู้ใดเห็นเขาก็จะขึ้นเขาอ่อน
แม่ครูเฮ็ดแล้วเด้อปู่
หืม
แม่ครูเฮ็ดแล้วเด้
แม่นบ่
แม่น
บ่มือ
สั่งสั่งนางขายเหียนเฮ็ดแล้วแม่ปู่
บ่มือ
บ่มีติ
อืมบ่แม่น เออรถชักไปหยังอ่ะมือนี่ลืม
ลดเลยบ่ปู่
เอาจังคือไปไม่คู่จังคือเฮ็ดได้บ่ได้เนาะแต่ว่าพอว่ารถจักหาคลิปจังไปลูกไป
ครับ ลดห้าสิบแม่นบ่ปู่
อืมให้ว่าคู่รถหาคลิปซะเนาะ
ครับ
อืมคันบ่รถหาคลิปบ่ได้เลย
บ่ได้แม่นบ่ปู่
มันก็เอ็ดเปิดกูมันบ่จะคิดอย่างไหม
ยังลงไปเอาสมบัติยากอยู่บ่ปู่
มันบ่รอคือพอเลย
ครับ
ของไม่คู่นี่รถหาคลิปรถหาคลิปมันจังจะได้เร็วเด้อคันบ่หาคลิปไม่ได้
ครับปู่
หุ่นไม่เพียวไม่มาตรฐานอืมไม่หลงนะ
โอ้ห้าสิบพอดีเลยเหรอครับ
เออ ห้าสิบพอดี เป๊ะกับหุ่นปูตาได้ห้าสิบกิโล
ครับ
ห้าสิบกิโล ให้ว่าปูตาน้ำหนักเท่านั้นหนึ่งเดือน
ครับปู่
ค่ะคือว่าความเปิดกินน้ำหนักปูตาแค่ห้าสิบอืม อันนี้มันคู่มันเกินไปมันก็ง่ายกดง่ายเกินเนาะ
ครับ
น้ำหนักอีหยังมาปูมาเกินแต่ว่าเจ็ดร้อยแปดสิบ น้ำหนักมันคู่เจ็ดร้อยแปดสิบมันเยี่ยม
น้ำหนักแม่ครูเจ็ดร้อยแปดสิบบ่ปู่
โอ้ ยกะเฮ็ดพวกเฮ็ดเกินเฮ็ดให้กับฮอกอ้วนคักเนี่ยเนาะเจ็ดร้อยแปดสิบแปลงแล้วกินแต่น้ำบักพร้าวให้อีพอไว้ค่ะอืมโทษไปโลด ปกติเดี๋ยวนี้มาคู่เจ็ดร้อยแปดสิบนะลูกนะ
ครับปู่
ปกติขณะนี้ไม่ครูน้ำหนักเจ็ดร้อยแปดสิบกิโล อืมว่าฉันลดเลย
ถ้าได้ลดอยู่บ่ปู่
เจ็ดร้อยแปดสิบว่าฉันลดเลยว่าฉันลดเลยไม่ครูแต่ว่าพออยากให้ลดลงห้าสิบมันจังถือคงมาตรฐาน
ให้ลดลงห้าสิบพอดีเลย
บ่รู้ว่าไม่ครูจะลดได้บ่ได้แต่ว่าเดี๋ยวนี้ น้ำหนักดูคือเจ็ดร้อยแปดสิบ อืม จำได้ไหม
จำได้ครับ
ยังจำได้ไหม ว่าคนไข้ไม่ไงเอกเป็ด โอ้ยบ่อยากว่าทุเรศโอ้ยแต่แต่บ่ว่าดอกคือเขาคือบ่ว่าให้พ่อ
ครับปู่
แต่ว่ามาคู่กับผู้งามผู้งาม
อืม
งามครับปู่
ถึงจะร้อยแปดสิบ ใครมองก็ว่าดูดี แต่ปู่ตานี้อยากให้รถห้าสิบได้บ่ คันรถบ่ได้ ก็ตามใจเมื่อคู่ขนม เจ็ดสิบแปดสิบยังรอ
<laughs> ม่วนครับปู่
อยากขอปู่ตาฝันทูนะ ม่วนอะไรเงี้ย
ม่วนครับ
ตั้งแต่ออกอัลบั้มชุดมาเริ่ม
ครับ
ตั้งแต่บักนี้เออเป็นมือขังหาไงเริ่ม
ครับปู่
เริ่มกระดังแล้วเริ่ม
ครับ
ถ้าเบิ้งแล้วบ่แค่บักนี้ใช้คือข้องกันของพ่อนั่นน่ะ
ครับ
ไม่ใช่ธรรมดา เออบุญชูนูชงจึงมาหามาคู่เนาะ
ครับปู่
เออคือหอดกูนี่คือหอดบักนึกเริ่มงวดมือให้บักนึกมาร่ำซะเป็นหยัง
ครับปู่ ครับยิ้มก็คิดฮอดอยู่ปู่
อืม งอคืองอ
ครับ
เอาแต่คือเดี๋ยวสิตกลงกับแม่คู่ เออว่าแม่คู่จะคือจังไรคือจังไรคือเอาบักนึกมาร่ำได้เนาะ
ครับปู่
คือนึกช้าคือชงกันมาอยู่แล้วอือพ่อมาอยู่แล้วถึงไม่จ้างก็มาคุณยือนึกว่า
ครับปู่
ขอให้นึกนะสุขภาพแข็งแรง ขอให้ได้หลายงานวิวว่าค่ะ เออแต่ว่าขั้นนึกมากงวดนี่เด้อยืม พ่อคือให้นึกดูดิจืบนั่น
ให้อยู่บ่ปู่
อืมให้นึกดูนะ จะให้ คือนึกช้าคือชมกันครับ ให้จักบาทอยู่เนาะไม่คู่เห็นดีเห็นชอบเนาะเห็นว่ากัน ให้จักบาทเนาะ เก้าสิบบาท
ให้เก้าสิบบาท
ให้บักนึกช้าคือเข้ากันเก้าสิบแล้วยืมเออ
ครับปู่
เออบอกนึกช้าคือเข้ากันเรียกว่าผู้จ่าฝากไปให้เก้าสิบเออให้มาทำให้ได้ผู้จ่าจะให้พวกมาได้เก้าสิบว่ากันคือก็ยืมเด้อ
ครับปู่
ให้พวงมาได้เก้าสิบอืมให้ซื้อมาได้ยืมเขาเอิ้นพวงมาได้
ครับปู่
พวงมาได้นำไก่เก้าสิบอืม อืมมือขนาดไหนยืม
ครับ
อืมเอารับขันก่อนเนาะ รับขันก่อนมาอีกยัง